สวัสดีค่ะทุกคนนิดนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตติดล้อ ช่องที่พาทุกคนไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆ ของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ แล้วก็เป็นช่องที่จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้ชีวิตในรถบ้านในประเทศสหรัฐอเมริกา เช่นเดียวกันนะคะ ใครที่เป็นสายเที่ยวหรือว่าใครที่กำลังมองหาชีวิตแบบนี้อยู่ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้เป็น อี พี แรกก็เลยถือโอกาสนี้พาทุกคนทัวร์รถบ้านของเราก่อน พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ไปดูด้านข้างของรถนะคะว่ามีอะไรบ้าง ช่องแรกช่องนี้ก็คือเครื่องปั่นไฟนะคะ หรือว่า generator นั่นเองนะคะ มาเป็นถังแก๊สนะคะ ถังแก๊สบรรจุแก๊สได้ประมาณ แปด แกลลอน ถัดมาเป็นช่องเล็กๆเอาไว้ใส่ของนะคะ แล้วก็ข้างบนนี้เป็นที่ทำความร้อนในรถนะคะ ถัดมานะคะ เป็นที่ต่อท่อเวลาระบายน้ำทิ้งออกก็คือต่อจากตรงนี้นะคะ แล้วถัดมาก็คือเป็นที่เก็บของท้ายรถนะคะ นี่คือด้านหลังของรถนะคะ นิดกับสามีก็จะมีจักรยานสองคันคนละคันนะคะ เอาไว้ปั่นไปสถานที่ใกล้ๆที่เราอยากจะไปนะคะ มาดูด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งของรถนะคะ ก็จะมีที่เก็บของเช่นกันนะคะ อันนี้นิดเอาไว้เก็บรองเท้านะคะ นี่คือทางเข้า แล้วก็นี่จะเป็นที่เสียบแก๊สนะคะ เวลาเราต้องใช้แก๊สหรือว่าบาร์บีคิวข้างนอกคือเสียบแก๊สจากตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีกันสาดข้างนอกนะคะ ขึ้นมาดูหลังคารถบ้างนะคะ เมื่อ สองสาม เดือนที่แล้ว นิดกับสามีไปที่รัฐยูทาห์เพื่อจะติดตั้งแผงโซล่าร์อันนี้นะคะ ติดตั้งไปทั้งหมด หก แผงนะคะ หก แผงนี้สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลวัตต์นั่นเองนะคะ แล้วก็จะเห็นว่ามี เป็นที่ระบายอากาศหรือว่าเป็นเป็นพัดลมเพดานนะคะ จะมีอยู่หนึ่ง สอง ตัวนั้นเป็นตัวนั้นตัวนี้นะคะ ที่อยู่ที่เห็นชี้อยู่คือ เป็นแอร์นะคะ แล้วก็ตัวสีดำๆนั้นคือตัวอินเทอร์เน็ตนะคะ หรือว่า Wi-Fi ของบนรถของเรานะคะ เข้าไปดูกันด้านในบ้างนะคะ รถคันนี้นะคะ ความยาวประมาณ เก้า เมตรนะคะ จากด้านหน้าถึงด้านหลัง เริ่มจากตรงข้างหน้านะคะ ก็จะมี เอ่อ front seat นะคะ ข้างบนนี้เป็นที่เก็บของนะคะ แล้วก็มีทีวีอยู่เครื่องหนึ่ง ถ้าเกิดอยู่กันหลายคนตรงนี้สามารถทำเป็นเตียงนอนได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ เป็นที่เก็บของนะคะ นี่ก็ที่เก็บของเช่นเดียวกันค่ะ ฝั่งนี้ก็ที่เก็บของนะคะ แล้วก็นี่โต๊ะทานข้าวแล้วก็เป็นโซฟานะคะ สอง สองสิ่งนี้คือสามารถทำเป็นเตียงได้นะคะ แล้วก็มาในส่วนของ เอ่อ ครัว ก็จะมี ที่เก็บของ แล้วก็มีไมโครเวฟนะคะ มีเตาแก๊ส เตาแก๊สเปิดให้ดูนิดนึง อันนี้ปิดไว้นะคะ เพราะว่ามันเสียงดังเวลารถวิ่ง นะคะ ต่อมาก็เป็น เตาอบนะคะ อันนี้ตู้ เอาไว้เก็บของนะคะ มาฝั่งด้านนี้ก็จะมีตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นประมาณหกคิวนะคะ ไม่ใหญ่มาก ไปดูในส่วนของห้องนอน ห้องน้ำ แล้วก็ห้องอาบน้ำนะคะ อันนี้คือเป็นในส่วนของห้องนอนนะคะ ก็จะเป็นเตียงควีนนะคะ ไม่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็เอ่อมีชั้นเก็บของหรือว่าตู้เก็บของข้างบน และด้านข้างสองข้างนะคะ ก็จะนี่ก็จะเอาไว้เก็บเสื้อผ้านะคะ ประมาณตรงนี้จะเป็นที่ใส่ทีวีเครื่องที่สองนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ได้ใส่กัน อัน อันนี้ที่เปิดแอร์ แล้วก็ ที่เปิด ฮีเตอร์นะคะ แล้วก็มาในส่วนของห้องอาบน้ำนะคะ เป็นห้องเล็กๆ ประมาณสองคูณสาม ฟุตนะคะ ส่วนของ ห้องน้ำค่ะ เดี๋ยว ปิด พัดลมนิดนึง ก็จะมี ที่เก็บของเป็น ชั้นวางของเหมือนกันนะคะ เปิดปิด นะคะ อันนี้คือห้องน้ำนะคะ